นะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเช่นเคยครับ เราอยู่กับเคาะสกอร์จัดกันไปครับวันนี้หนึ่งหัวเมืองใหญ่เป็นอีกหนึ่งคู่ใหญ่ที่น่าจะสนุกเลยครับ นั่นก็คือทางตุรกีครับเปิดบ้านเจอกับทางสเปนนะนัดแรกของทั้งสองทีมเก็บ สาม คะแนนมาได้ด้วยกันทั้งคู่ครับ ทางตุรกีนี่ต้องใช้คำว่าใช้พละกำลังแบบหมดถังครับกว่าจะสามารถเบียดชนะทางจอร์เจียได้สภาพความพร้อมของทางตุรกีเอง ไม่ว่าจะเป็นทางยิลดิสอาดากูแรนหรือแม้กระทั่งสายเก่าอย่างคาฮานูกูก็ยังพร้อมนะส่วนของทางสเปนเองนัดแรกสามารถชนะมาได้ด้วยการถนอมแรงแบบสุดๆครับนักเตะเล่นชิลๆสบายๆแดนกลางอย่างเปดี้ซูบินเมนดี้หรือแม้กระทั่งตัวริมเส้นซ้ายขวาอย่างนิโก้วิลเลียมแล้วก็ยาเมาไม่ได้ออกแรงเยอะเลยครับคู่นี้ถ้าเราดูจากรายละเอียดของเกมแล้วก็สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก็ต้องยอมรับว่าเกมเยือนสเปนเองอาจจะเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ด้วยพละกำลังที่เต็มถังและก็เต็มข้อส่วนตุรกีเจ้าบ้านนัดแรกใช้พละกำลังค่อนข้างเยอะสภาพร่างกายไม่ดีคู่นี้ยังมองว่ากระทิงดุสเปนครับด้วยภาษียังดูดีกว่าทางเจ้าบ้านอย่างตุรกีและน่าจะเก็บชัยชนะได้คู่นี้ฟันธงอย่างเป็นกลางครับสิงห์กระทิงหนุ่มเก็บชัยชนะเหนือตุรกีได้โอกาสยิงขึ้นลูกสองลูกมีให้เห็นคู่นี้เชียร์ทางสเปนครับ